สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวนุชกะ พา พี่น้องพาแม่แหน่งพา เขาเบาย่างสะดุก มาลิ้นมากินข้าวป่านี่ก็น้ำขึ้นหลายหลายพี่น้อง ตูบนี่นั่งบ่ได้เลยน้ำท่วมจนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หนทางพูเตรียมเสบียงอาหารแล้วพี่น้อง อันนี้ก็วิวธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ภูผาป่าดง บ่ไกลดอกทางเข้าอ่า ถ้ำประผาพี่น้อง ใกล้ๆ ออกมาก็ประมาณ อ่า ห้าหกโลนี่แหละมาจากบ้านสนุชกะ พาเดี๋ยวมาลิ้นน้ำพี่น้อง น้ำท่วมเบิดละพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู แต่กี้น้ำหาอยู่อันลงไปลุ่มพุ่นนะพี่น้องเอ้ยตูบหาไหลขึ้นมาเทิงพี่ละ บ่ได้พากันนั่งตูบมันมืดย้านยุงย้านงูอีหยังแน่พี่น้องก็เลยพากันมานั่งเดินเป็นแปลนพี่ แม่แนงเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง จับกระปูให้หลานลิ้นนี่
<laughs> เอามาแต่สิได้กระปู
กำลังจับกระปู จับกระปูให้หลานลิ้น
โอน นาวาได้กระปูละ นาวาสบายดีพี่น้องแน่นาวา
สบายดีพี่น้อง
เออ
สบายดีพี่น้อง
ปลาวานกะลิ้นน้ำแล้วพี่น้องเปียกอยากเข้า
พวกสันหายัง
ซื้อ ซื้ออันข้าวผัดมาให้เพิ่นกิน สะดุกเฮ็ดหยังสะดุก
สบายดีพี่น้องปอกมะฮุ่งตำเด้อจ้า
อันนี้กะ
แซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
เพิ่นสิเฮ็ดตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังต้มพี่น้องหน่อไม้อันสั่งไผ่เอามาแต่เฮือนพุ่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเตาพี่น้องเอ้ย คลาสสิกขนาด ดังเรียบร้อยอันนี้กะ ยายอันนี้ คุณยายแล้วก็บ่ยัง
สบายดี
<laughs>
เบ็ด
ซิดเบ็ดพี่น้อง
มาเบ็ดสิเบ็ดพี่น้อง
อืมอันผู้ทางหลังเพิ่นกะหมู่เพิ่นเด้อหมู่เบายังเพิ่นมาลิ้นน้ำเบาซัน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีพี่น้อง อันนี้สาวดุกเพิ่นกำลังยำมังหุ่งตำพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อ
ตำมังหุ่งแกงหน่อไม้
พี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ได้เอาอันไผ่หญ้ามาอ่าข้างลมพี่น้องเอ้ย ย้านบ่ได้กิน <laughs> หม้อหม้อหน่อไม้พี่น้อง มาเบิ่งคุณยายซิดเบ็ด พี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็เจ้าซิดเด็ดเบ็ดอันไปได้ปลาปากตัวบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย ประมาณโลนี่ล่ะ เพิ่นคันเบ็ดเพิ่นก็เฮ็ดคาดซิดโอ้ คุณยาย บังด้านนั้นบังด้านนี้พี่น้องเอ้ย รับรองลมบ่มีเข้า เว้นแต่ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เครื่องแกงของเฮาเนาะพี่น้อง มีหมูใส่หน่อยหนึ่ง ข้าวเบือตำไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็ หมักน้อยพี่น้อง แล้วก็ อันนี้ก็ ผักสะแงง แล้วก็ผักอ่า ผักหมักนอดหรือว่าอันยอดกระทกลกพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้แซ่บได้พี่น้องเอ้ยหอม อันนี้ก็ มะฮุ่งสะดุกได้ย่ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
มันมา
น้ำยานางเฮาก็ได้ซื้อเป็นถุงเรียบร้อยมาแล้วพี่น้องสำเร็จ หม้อของเฮาก็เริ่มสิจืดแล้วพี่น้องเอ้ยพดบัวๆอยู่พี่น้อง บัดนี้สะดุกก็เอาน้ำยานางใส่แล้วเด้อพี่น้อง น้ำยานางใส่ บัดนี้สะดุกก็เอาอันตอนหมูลงไปแล้วพี่น้อง อันนี้หม้อของเฮาก็ได้ใส่ปลาแดกใส่เกลือแป้งนัวแล้วก็ ใส่ข้าวเบื่อมันหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพดเรียบร้อยแล้วเอามักน้อยใส่พี่น้อง อันนี้ก็สิตำมะฮุ่งแล้วเด้อจ้า สะดุกใส่น้ำตาลผงชูรสหมักเผ็ด กระเทียมพี่น้อง ตำบัด โอ้คือสิเผ็ดขนาดเนาะสะดุก
สุดยอด
เสียงก็จะเลื่อยไหมพี่น้อง เขาเจ้าก็มาลิ้นอยู่เด้เนาะ
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์ อันนี้ก็หม้อของเฮาก็สุกแล้วเรียบร้อยก็เอาผักมักนอดลงพี่น้องเอา ยอดกระทกลกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ใส่หมัก เล่นหมักนาว เผ็ดส้มหวานรสชาติสะดุกตำ กินง่ายโดพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักสะแงงแล้วเด้อจ้า แล้วเรียบร้อยสุกพร้อมกินได้ แกงใส่เนื้อหมูหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย วันนี้ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกขวด
สิเค็มอยู่บ่เนาะ โอ้ยังเค็มอยู่เด้อ
เค็มวะ บด ใส่มะฮุ่งลงไปพี่น้อง แกงหน่อไม้กระซุกผู้ดีเลยพี่น้องเอ้ย ตำมะฮุ่งก็แล้วบัดนี้ นี่ก็แล้วเลยเด้อจ้า แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งมี กระปุ้นพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็เฮ็ดถ้วยเดียวมันจึงแซ่บพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลืมเอาถ้วยมา
ประวานมาไว้วานมา
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
เอาสบาย
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวป่าเด้
สบายดี
อ
สบายดีพี่น้อง
พาครอบครัวลูกๆมากินข้าวป่า
เอาปลา
มามาเด้อจ้า กินข้าวป่าน้ำกันแซ่บๆ
บนนั่งกะครับพี่น้องเอ้ย
บ่นั่งกะคับแคบพี่น้อง
เอ้ยสบายดี สบายดีเลย สบายดีอะไร
มามาเด้อจ้า
ไหน เนี่ยผมก็กิน
แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้อง
แซ่บเว้ยแซ่บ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  อืม
เก็บหมู
อู้ฮ่าอู้ฮ่าเอา จับ
จำ
จ้ำเลย
กินข้าวป่าเสื้อหม้อทุกคน ที่ได้กินข้าวแรงเลย ที่ว่าพื้นมันเปียก
ก็จะพากันเล่นน้ำพี่น้อง พักกับแกงหน่อไม้กับบ่มีเนาะ ว้าวเพียงเด้นกแก้วเอ้ย
อ๋อแม่ให้จำ
ให้มันเพราะว่าเออจ้ะ
ประมาณเพื่ออิ่มข้าวเลยพี่น้อง กินข้าวผัด
ได้
เมื่อเราไปกินได้บ้าน
มามันจะจ้า
เข้ามันนั่นเข้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
จับจำ
เข้าง่ายดู
ครับครับครับ
มาไว้ให้แล้วมันพอ
น้ำแต่มันก็ลาย
มักแนวยากของคุณเนาะ
<laughs> กินอยู่ป่าอยู่ดงมันแห้งแซ่บเด้
ทันที่เรากินอยู่เพื่อนนั้นสบายกว่า
มันหมดแล้ว
มาเด้อผู้บ่าวสกล
ตักหอบมาแตป้า
มันนี้กับคนหลายหลายออกผลิต มันบ่มีน้ำอ่ะ น้ำหลายพี่น้องเลย
อืมตั้งจับ จับจับจับ
พักแคมน้ำ ทางเข้าถ้ำประภา
กินทุกมื้อก็ได้กว่านะ
มาเด้อระดาเด้อ ข้าว แกงหน่อไม้แกงน้ำลูก
เจ้าก็มาเรื่อยๆพี่น้อง
แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
กระจามาซิดเบ็ด ตึกสะดุ้งซิดเบ็ดแถว เบายางซิดได้ปลาบูสามตัว ตัวใหญ่ๆ <laughs> ปลาบูหรือปลาน้องเมียว
น้ำเต็งเข้า
เตี้ยหมูเขาเอาหนังกล้วยหนังน้อยเนาะ
น้องพวก
เบ็ดนั้นเขาซื้อลังอะไร
ฮะ
โหเป็นพัน
เบ็ดวะอืม
มาเก่งก็
แพงนะเบิด
แพงแต่คำนะเนาะ
อืม สำหรับคลิปนี้นุชก็ได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องสาวลาวบ่าวสกลเด้อจ้าบ๊ายบาย
ดีบ๊ายบาย